เฮ้ย
ใครอะ ทำไม ทำไม เอ็น พี ซี ไม่มีเสียงด่าล่ะ ข้างหน้าด้วย เบ๊ะเขาให้อ่ะ ผี ผี <laughs> <laughs>
แฮม คุณทำอะไรอ่ะ ไม่คุณตัวคุณเป็นอย่างเงี้ย
น้องวา
ฮะ
น้องวา ดูตัวพี่ดิ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เออเป็นไรอ่ะ
ยังกับเหมือนไอ้นี่เลยเอ็กโซซิสอ่ะ
<laughs>
<laughs> เหมือนเอ็กโซซิส <laughs> น่ากลัวแบบไม่รู้
เอ้าคุณทำยังไงเนี่ย
ฮะ
ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
มันต้องไป
เพราะอะไรอ่ะ
ผีหรอก
โรงเรียน โรงเรียนเวทมนต์อ่ะ
อื้อหือ
รู้หรือเปล่า
ไม่รู้ครับสอนหน่อย
โอ้ย อ่า อ่า
ตัวเอาเป็นเพราะตัวคุณค้างเหรอมั้ง
ฮะ ไม่ใช่ อ่า
เดินดูเดินไม่ได้เห็นปะ
เอาอีก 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 เอาอีก
อยู่แลนเหลืองอยู่แลนเหลือง
น้องวาพี่ติด
อยู่แลนเหลืองมาแลนเหลือง
<laughs> เอ้า
อยู่แลนเหลืองมาแลนเหลือง
ออกมาได้ไงอะ
เหรอ
ให้บางให้บางหนุ่มนี่
อะไรนะ
ทำ
ไม่
ไม่รู้ไม่รู้พี่ซื้อมามือสองเลย
เออหายไปไหนแล้วอ่ะ เออ
น่าจะน่า น่าจะเป็นล้านละมั้งเกือบล้านละมั้ง
เออ อยากดูดิกอีกอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
ฮี
เฮ้ยน่ากลัวเว้ย
ทำมั่งทำมั่งทำมั่ง
<laughs> ไม่ให้
ทำมั่ง
เฮ้ยเขาไม่รู้เราไม่รู้
ทำมั่งเร็วทำมั่ง
ไม่รู้ไม่รู้
รู้เห็นแล้วเมื่อกี้อะ
ทำไม่เป็น
ทำมา
ไปถามพี่รู้นู่น
อุ้ม
อุ้มอะไรไม่อุ้ม
อุ้มหน่อย
ไม่
อุ้มหน่อย
ไม่เอาอุ้มอะไรอะ
เดี๋ยวไปแล้วครับ
ทำไมทำอย่างนั้น
ทำไม่เป็น
ไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน
ไม่เชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อลูน่า
อ๋อมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่หาครับ
ไม่หาหรอกครับ
ทำไมไม่หาครับ
มีแล้วปวดหัวครับ
รู้ได้ไงว่าปวดหัว
ก็ปวดหัวน่ะ
โอ๊ย ใครลอยไปวะ ใครลอยไปตรงนู้นอ่ะเห็นนะ ลอยไปเลยอ่ะ ตายด้วยนะน่ะ
ใช่หรอ
เออ
เขาตายได้ยังไงอ่ะพี่ควรควรที่จะตายมากกว่านะ
อะไร
ดอกแดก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 
ไอ้หนุ่มนั่นคือใครวะ
ไม่รู้ เอามันไปที
เขาบอกอุ้มอุ้มใหญ่เลย อุ้มอะไรล่ะ
พี่ต้นเหมือนไอ้นี่เลยอะอะไรวะ ไอ้ตุ๊กตาหุ่นเชิดอะ
เหม็นผีในนั่นน่ะ ในเรื่องนั้นน่ะ
The Exorcist ใช่ไหม
ไม่ใช่ ไอ้เรื่อง ที่เราชอบดูอ่ะ
เอ่อ พี่มาก
ไปไปส่งแลนเขียวหน่อย
เราชอบดูพี่มากตอนไหนวะ
แลนเขียว
ไปส่งเลยดิ
มองไม่เห็นตัวน่ะ
ไปเบิกรถเลย
มาอุ้ม
มันมองไม่เห็นตัว
ไม่ได้เหรอ
ได้แต่อุ้มไปก็ไม่เห็นไปเร็วพาไปส่งหน่อย
อันนี้อุ้มอยู่หรือเปล่า
อุ้มอยู่
ไม่ได้อุ้มเนี่ย เมื่อกี้มันยังกระตุกอยู่เลย
ครับ อะไร
ไปเร็วไป
ฮะ มารับดิ
ไปส่งหน่อย
บอกว่าเล่นแอลอยู่
ฮะ
ไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย
อยู่แลนเขียวเหรอ
ใช่
ไม่เอาเดี๋ยวโดนต่อย
ไม่มีใครต่อย
เขาไม่ให้ไปแลนเขียว
แค่ไปแวะไปโฉบๆก็ได้
ค่ะ
เร็ว
อืม ไม่เอา
ใครจะทำอะไรอ่ะ
พี่รู้เหมือนคุยคนเดียวอะ <laughs> คนอื่นมาฟัง
ไม่
ไม่เป็นไร
กลัวโดนต่อย
ไม่มีใครต่อยไม่มีใครต่อย
ไม่เอาแลนเขียวน่ากลัว
ร้านเขียวไม่น่ากลัว
แลนเขียวน่ากลัว
เดี๋ยวผมจะปกป้องเอง
ไม่เอา
เร็ว
<laughs> ไปแลนอื่นได้ไหม
เอาเป็นแดงแดง
โอเค ขึ้นยัง อยู่หรือเปล่า
อยู่
<laughs> ให้ส่งตรงไหน
แลนแดงแลนเขียวเลย
ไม่เอา
เร็วผมรู้จักอยู่ไม่ต้องห่วง
ไม่เอา
คุณก็รู้จักไม่ใช่เหรอ
รู้จักใครอ่ะ
โทนี่อ่ะ
โทนี่
Shogun
รู้จัก
อะไรเงี้ยเร็ว
อืมเดี๋ยวเขาต่อย
ใครทำร้ายไม่มี
ไม่เอา
แล้วก็ไปดูไกลๆไปดูไกล
ไปเลย ไปดูไกลๆนะ
ๆทำไมแลนเขียวมันน่ากลัว
เพราะคนมันเยอะอ่ะ
ไหนเข้าไปดูสิ
นี่ เห็นไหม
มีแค่สี่คนเอง
เห็นไหมคนเยอะมากเลยไม่เอา
ไปใกล้ให้หน่อย
ไม่เอาจัวจัวจัว
ไม่ตัวไม่จัว
จะไปหาใคร
ไปหาพี่โทนี่
พี่โทนี่เหรอ เดี๋ยวโทรให้ไหม
โทมันน่าจะอยู่แลนเขียว
แค่เดี๋ยวโทรให้แล้วก็ให้พี่โทนี่มารับไง
อ่าทำไมถึงกลัวแลนเขียวขนาดเนี้ย
ฮะ
ทำไมกลัวอย่างนั้นนะ
ไม่เอา
เพราะ
คนมันอยู่เยอะอ่ะ
แลนเหลืองเมื่อกี้คนก็เยอะ
ไม่เอาเลนเลนเหลืองมันอยู่ตลอดเลนเขียวไม่รู้จักใครเลยไม่กล้าไป
แล้วก็รู้จัก Shogun ไม่ใช่เหรอ
รู้จัก
อ่ะอากาศ Shogun ไม่ได้คุยกันเหรอ
ก็คุยอยู่แต่ไม่ใช่แฟนซะหน่อย
อ้าวแล้วพี่โทนี่ล่ะ
โทนี่
ก็รู้จักนี่
รู้จัก
อ่ะแล้วกลัวอะไรแลนเขียว
ก็ไม่ได้สนิทกับพี่โทนี่ขนาดนั้นซะหน่อย ไม่ได้คุยกันนานแล้ว
เอ้าเขาก็อาจจะสนิทอยู่หรือเปล่า
อ่าฮะส่งที่อื่นนี้ส่งตรงนี้
สองตรงนี้ก็ตรงนี้ว้ายแลนเขียว
ไม่เอา ไม่เอา ทำไมหายตัวได้ล่ะ
อ๋อมันเป็นบั๊กพอดีครับก็แล้ว
ทำไมใช้บั๊กล่ะ
มันไม่ใช่บั๊กอย่างนั้นคือแบบว่าตัวหายแล้วไม่ได้เอาไปทำอะไรครับผมกำลังจะกลับแลนเขียวไงแล้วจะออกแบบที่ไม่ไปส่งอ่ะ
ไม่ แล้วน่าจะกลับยังไงเราน่าเบิกรถไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวให้คนไปส่งครับ
<laughs> ถ้าลูน่าโดนแทงนะ รับผิดชอบด้วย
ใครจะแทงครับ
อันนี้ไปหาใคร หาพี่โชว์เหรอ
ใช่ เราก็สนิทกับพี่โชว์ไม่ใช่เหรอ
สนิท
อ่าแล้วจะกลัวโดนแทงทำไม
พี่โชว์อยู่เหรอ
โชว์อยู่โชว์อยู่เอาไว้กินกับอะไร
โชอยู่ อันนี้วิปเปอร์หรือเปล่า
วิปเปอร์
แล้ววิปเปอร์ทำไม
อ้าว แล้วทำไมต้องไม่วิปเปอร์อะ
แล้วทำไมต้องมาวิปเปอร์ แล้วจะวิปเปอร์ทำไม
นี่ไง มาส่งแฟนให้แล้ว
ฮะ
น้อง
พี่ ใครอุ้มลูน่าอยู่ก็ไม่รู้แล้วเขาก็พามาตรงเนี้ย
ใช่หรอ
ดูดิ
แล้วใครอุ้มอ่ะ
ไม่รู้
ไอผีห่าซาตานแลนเขียว ตัว
บอกว่าเบิกรถไม่ได้
นี่ไอผีห่าซาตานแลนเขียวอีกแล้วมันต่อยมันต่อย
ไปส่งหน่อยเบิกรถไปส่งหน่อย
ได้ได้
ไม่รู้เขาพามานี่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยฮัลโหล โทรเรียกโทรเรียกไอ้เท็ดให้หน่อย
โอ้
แล้วบอกว่ารอบอกรอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมึงเปิดประตูให้หน่อยโอเคป่ะรอแป๊บนึง
เปิดเปิดประตู
ประตูอะไรอ่ะ
เปิดประตูที่ยี่สิบอะโอเคป่ะไอ้เท็ดมันขายยาอยู่
โอเคได้ได้ได้
บอกให้มันรอแป๊บนึง จริงๆก็ไม่ได้น่ากลัวอ่ะเขียวเห็นไหม
ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
เออยิ่งเป็นคนน่ารักน่ารักแบบเราด้วย
อะไรนะ
ยิ่งเป็นคนแบบเราด้วย
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้น่ากลัวไง
มันอาจจะน่ากลัวก็ได้นะ
เฮ้ยกลิ่นอะไรอะ
<laughs> ยังมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เจอกัน เจอกัน
โอเค
ไม่ต้องรู้หรอกว่าผมเป็นใคร
โอเคครับ
ได้ครับไว้มีโอกาสเจอกันครับสุดสวย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออเรียบร้อยโดนใบ